สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมในรายการ MINI_OMZA นะครับ เอ่อ MINI_OMZA Thailand นะฮะ วันนี้ก็มาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนบอกเล่นก็เล่นไปนะ อ่ะ ก็มีการรับรางวัล อะไรวะ อ๋อ ครับ มันเป็นเกมอ่ะอะไร action action นี่แหละนะครับ จำไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ได้เล่นนานนะ หรือว่าตัวเองไม่เคยเล่น เพื่อนบอกไปบอกมา อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นหรอ อันนี้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยว ลูกซอง แหลกมากเลยว่ะ อ้าว อ๋อลูกซองหมดละ อ่า อย่างนี้เลย เล่นปืนนี้แหละ ไปลุยกัน โหมดทำลายล้าง เข้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าห้องกัน โอ้โห เดี๋ยวบอกนะห้องนี้เล่น sniper อ้าว เฮ้ย
Okay, let's go.
ไม่เป็นไรนะ เสียงเบาหน่อยก็ขอไปด้วยครับ เป็นไข้ครับ
Round start.
เฮ้ยแหลกแหลก ทำไมมันแหลกจัง มันแหลกนะครับ ก็เล่นยาก โอเคเอามามา แหลกแล้ว แหลกแหลก แหลกนะแหลกแหลกแหลก แหลกแล้ว ครับทำไมมันแหลกนะครับแหลกอีกแล้ว จะเล่นอะไรได้นะ ทำไมมันยิงเราไม่ได้อะ ถ่ายประสบการณ์ ครับ
Unstoppable!
เรามาวิ่งถ่ายรูป เริ่มเล่นได้แล้ว โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแหละครับยิงไม่ได้สักตัวเลย ดูมัน และก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาดูเฉยๆครับ โคตรกากนะโทรศัพท์รุ่นนี้ซื้อใหม่แล้วกู จะซื้อใหม่ เออยิงได้แล้วเว้ย เอาอีกแล้วครับ เป็นเหี้ยอะไร แหลกก็แหลกโทรศัพท์กาก อ่ะโง่อีกไม่ยิงอีก โคตรโง่ครับ เล่นอะไรกันนะ จะเล่นอะไรก็รีบเล่นไม่ได้เล่น โอเคครับออกจากเซิร์ฟเลยครับ แหลกมาก เดี๋ยว ถ่ายไว้อีก ถ่ายไว้สองรูป ไม่ยิงอีกโง่ว่ะ เกมนี้บั๊กเยอะมากนะครับ ดูครับดูครับดูไม่ยิงครับ ดูครับ โอ้โหโคตรเชี่ย เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับ โอเคครับปรากฏว่า ทำคลิปไว้ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อเน็ตค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวจะไปร้านค้าไปเติมเน็ตไปเติมมาเงินมาอะไรนะ เอ่อไม่งั้นก็จะเอ่อเล่น Wi-Fi แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาถ่ายรูปในเกมก็แล้วกันนะครับ ติ๊งต้องสุดๆโอเคครับ